นึกถึงข้อมูลรถและอุปกรณ์แต่ง นึกถึงเรา Car of Know สวัสดีครับ พบกับ Car of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ ในช่วงที่ราคาน้ำมันพุ่งสูงขึ้นนั้น ผู้ขับขี่รถยนต์ส่วนใหญ่ มักจะนิยมติดตั้งก๊าซกันเป็นอย่างมาก เนื่องด้วยราคาน้ำมันที่สูงเกินจะสู้ไหว การติดตั้งก๊าซจึงเป็นอีกทางเลือกหนึ่ง ที่จะช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายในการเดินทาง เพราะก๊าซนั้นถูกมากกว่าราคาน้ำมัน และการติดตั้งก๊าซ NGV นั้นก็มีอยู่อย่างแพร่หลาย ไม่ว่าจะเป็นที่ศูนย์ หรือที่โรงงาน หรืออู่ แต่วันนี้เราจะมาพูดถึงกันว่า ถังบรรจุก๊าซ NGV นั้นมีอยู่กี่แบบ กี่ประเภท ถังบรรจุก๊าซ NGV นั้นแบ่งออกได้เป็น4ประเภทด้วยกัน นั่นก็คือ 1. ทำจากเหล็ก รีดและอัดขึ้นรูปด้วยความร้อน มีน้ำหนักมาก แต่มีราคาถูก 2. ทำจากเหล็ก หรืออลูมิเนียมและไฟเบอร์ มีการเสริมแรงของถังด้วยไฟเบอร์พันรอบ ซึ่งมีน้ำหนักของถังเบากว่าถังเหล็ก 3. ทำจากเหล็กหรืออลูมิเนียมและไฟเบอร์ มีการเสริมแรงถังด้วยไฟเบอร์พันมิตร ทำให้มีน้ำหนักต่ำลงมาในอีกระดับหนึ่ง 4. ทำจากไฟเบอร์ผสม โดยใช้ไฟเบอร์รับแรงเพียงอย่างเดียว โดยมีน้ำหนักเบาที่สุด แต่ก็มีราคาสูงด้วยเช่นกัน เพื่อที่จะบรรจุแก๊ส NGV ที่เทียบเท่ากับน้ำมัน 18 ลิตร เอาไว้ในถังขนาด 70 ลิตร ต้องอัดก๊าซด้วยความดันสูงถึง 200 บาร์ หรือประมาณ 100 เท่าของแรงดันลมยาง ดังนั้นถังก๊าซจึงต้องมีความแข็งแรงพอที่จะทนความดันในระดับนี้ได้ ถ้าเป็นถังเหล็กจะมีน้ำหนักอยู่ประมาณ 60 กิโลกรัม ถ้าเป็นถังอลูมิเนียมจะมีน้ำหนักประมาณ 40 กิโลกรัม ถ้าเป็นถังคาร์บอนไฟเบอร์จะมีน้ำหนักอยู่ประมาณ 20 กิโลกรัม สำหรับบ้านเรานั้น จะนิยมใช้ถังเหล็ก ถึงแม้จะมีน้ำหนักเยอะก็ตาม แต่เนื่องจากมีราคาที่ถูก และขนาดกระทัดรัดกว่าถังที่ทำจากวัสดุอื่น ซึ่งถ้าหากทำให้มีความจุเท่ากับถังเหล็ก จะต้องมีขนาดที่ใหญ่โตกว่า เนื่องจากจะทำให้มีความแข็งแรงสามารถรับความดันได้สูงเท่ากับถังเหล็ก ก็ต้องทำเนื้อถังให้มีความหนามากกว่าเหล็ก หรือทำให้ขนาดภายนอกที่เท่ากัน ถังที่ทำจากวัสดุอื่น ก็จะบรรจุก๊าซ NGV ได้น้อยกว่าถังเหล็ก เจ้าของรถที่คิดจะนำรถมาดัดแปลง ใช้ระบบแก๊สร่วมกับน้ำมันนั้น ต้องทำใจด้วยว่า อายุการใช้งานจะไม่ยาวนัก อย่างน้อยก็ไม่ยาวเท่ากับรถยนต์ที่ใช้น้ำมัน และจะต้องมีการดูแลรถอย่างสม่ำเสมอ การเลือกผู้ติดตั้งและเลือกอุปกรณ์ที่ใช้นั้นก็สำคัญอย่างยิ่ง และหากใช้รถไม่มากในชีวิตประจำวัน ก็ไม่สมควรไปดัดแปลงเครื่องยนต์ให้ใช้แก๊ส ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่